มาบอกทริคการดูแลสามีนักบินข้อ1ต้องช่วยเก็บกระเป๋าก่อนไปบินข้อ2ก่อนไปทำงานต้องมีอาหารให้ทานแต่สภาพ working m o m e n t อย่างเราก็สั่งมาแกะใส่ชามนเนียนๆไปเลยสิจ๊ะ วันนี้เสิร์ฟเป็นสลัดอกไก่ช่วงนี้คุณนักบินเขากำลังอินกับอาหารสุขภาพวันนี้แถมอกไก่ปั่นไข่ขาวไปด้วย <S 2> <S 2> เป็นประโยชน์ต่อร่างกายจะได้มีแรงไปส่งผู้โดยสา,าร,สาาร repaired. พอเห็นเท่านั้นแหละสามีบอกว่าอกไก่ปั่นไข่ขาวมีสารกระตุ้นการก่อมะเร็งไม่ใช่หรอเราเลยรีบบอกกลับไปทันทีว่านั่นมันข่าวปแบบลอมล่าสุดศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมก็ออกมาประกาศแล้วนะว่าปโปรตีนจากอกไก่ปั่นไข่ขาวไม่มีความเกี่ยวข้องและไม่มีผลต่อการเจริญเติบโตของเซลล์มะเร็งกินได้จ้า และข้อ3การเป็นสามีภรรยาที่ดีจะต้องสรรหาของดีๆมีประโยชน์ให้กันและกันทานจะได้อยู่ด้วยกันนานๆข้อสุดท้ายการเชื่อใจกันในชีวิตคู่เป็นสิ่งสําคัญแต่ทั้งนี้ก็ต้องดูข้อมูลของที่มาของข่าวให้ดีตรวจสอบให้แน่ชัดว่าจริงหรือไม่ก่อนจะเผยแพร่ให้ผู้อื่นหรือจะเข้าไปตรวจสอบข้อมูลของศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมตามช่องทางที่แปะไปได้เลยนะ